สวัสดีครับ กลับมาแล้ว หลังจากที่ ไปทำงาน มาแล้วไม่มีเวลาอัดคลิปเลย วันนี้ก็วันเสาร์ฤกษ์งามยามดี กลับมาเล่น Cyberpunk กัน ไปกันต่อเลยนะฮะ
Hey everyone, feels great to have you back.
จาก part ที่ แล้วเราน่าจะอยู่กัน ตรง
So then, did y'all hear about that Arasaka aircraft carrier docked in Night City called Kujira?
ที่เราไปเอา ของ Militech ปะ หุ่นยนต์อันนั้น ก็ไม่เห็นหมาตัวไหนชื่อบิกิเทานี่เลยใช่ไหม เอาแน่ ถีขโมยเอาหมายถึงว่าเอา Militech ทุกคนอะไรผมหรือเปล่า
No begging, no
ไม่มีการร้องขอไม่มีหนี้สินไม่มีความเองนี่เรามี
Love this
ฉันรักมึงนายทำให้ฉันทุกสิ่งกระเจิงเอา
You go out with a
ไม่ว่านายจะออกไปพร้อมกับความแรงตุ้มจ้า ใช่ แล้วก็โอเคเราต้องไปที่ Afterlife ต่อ รถเราหายไปไหน อะไรเล่นแล้วก่อน โอ้ รวดเร็วทันใจ เอ๊ะ Let's go Afterlife ครับ เจอกัน โอ้โอ้โอ้ หนุ่มขับรถภาษาอะไรวะเนี่ย ภาษาไทย
Que ya tengo planes para esta noche. Virgen Santísima, ma.
ไม่คุยด้วย แล้ว
Te vas a enterar mañana.
คือพอเมื่อกี้ผมยืนหน้า ร้าน
Yeah, about time, home.
ไม่คุยด้วย ไม่คุยด้วยไม่คุยด้วย
Years. Can't help herself, you. It's really starting to wear on me.
ไม่คุยด้วย
But <sighs> that's done.
We're only here 'cause Dex is pulling the strings.
เอามาที่นี่ได้เพราะ เด็กเป็นคนจัดการ
Doubt that puts us in the same league as them.
ยังไม่คิดว่าเราฝีมือถึงสินะ
Oh, but we are.
เทียบได้สิ
They just don't know it yet.
คนนั้นแค่ยังไม่รู้แค่นั้นเอง
Ready to get your cherry popped?
ผมจะรู้แล้วหรือยัง
<laughs> Yeah, come on.
เยี่ยม แล้วเข้า เฮ้ย ผมเห็นอะไรแปลกอ๋อ เห็นคน ที่นี่เคยเป็นห้อง เก็บศพมาก่อน
Believe that?
เชื่อไหมล่ะ
Who would have thunk?
ใครจะไปคิดวะ
I know, right? Way before our time, that.
ใช่ไหม นานแล้วก่อนยุคเรา
When proper burials were still a thing.
ตอนที่พิธีฝังศพยังเป็นเรื่องสำคัญน่ะ
Has urged caution when using data terms. A routine inspection has shown many have been corrupted.
ดีครับ ตรงนี้มีลิฟต์ด้วย
And who might you clowns be?
นายเป็นใครอ่ะ
Police experts have confirmed the unidentified virus
บอกไป
We're friends of Dexter DeShawn.
แล้วเป็นเพื่อนของเด็กเตอร์เดชอนเขารอเรา
He's expecting us.
อยู่
In extreme cases, even death.
Yo, Dex.
In response to
Got two live ones saying they're here to see you.
มีคนสองคนมาหานายเนี่ย
his office has raised the
Yeah?
ว่าไงนะ
All right then.
ได้เลย
Says he needs a second or two.
เขาบอกว่าขอเวลาสักครู่พวกนายหาอะไรดื่มกันไปก่อน
Go get yourselves drinks or something.
เล่นผมพันอีกแล้วอะไรวะ
Way ahead of you, viejo.
งงเว้ย
This is it.
มันก็เราเหมือน ผับปะ
Heart of Night City.
หัวใจของไนท์ซิตี้อยู่ตรงนี้
Right there. Beating. Hear it?
เต้นตบๆเลยได้ยินไหม
Can you imagine? Susan Forrest, Boa Boa,
ใครจะไปคิดซูซานฟอเรสบัวบัวอา
maybe even Morgan Blackhand.
แม้กระทั่งโบแกนแบ็คแฮนด์ทุกคนเคยนั่งเก้าอี้
All sat on those stools.
พวกนี้
Fell asleep.
Looks like we're up.
งีบหลับที่บาร์เดียวกัน เหมือนถึงคิวเราแล้ว ใช่แจ็คกี้
Hey, you see that old lady there?
เฮ้ย เห็นยายแก่คนไหนวะ
That's Rogue.
นั่นคือโลก
Best fixer in all of Night City.
fixer ที่เก่งที่สุดของ Night City อ๋อคน นั้น
Thought Dex was the best.
ฉันนึกว่าเด็กสุดยอดแล้วซะอีก
Rogue was lining up jobs when Dex was still shitting in diapers.
โลก ทำงานตั้งแต่สมัยเด็กยัง ใส่ผ้าอ้อมอยู่เลยที่นี่เป็นที่ของหล่อน
<laughs> Place belongs to her.
เขาก็ยังไม่แก่นะ
What can I get you?
มีอะไรช่วยไหม
You order.
สั่งให้เลยเพื่อน
Two tequila old fashions with a splash of cerveza and a chili garnish.
เตกิล่าแบบ ดั้งเดิม 2ที่เติมเบียร์ให้นิดหน่อย แล้วประดับด้วยพริก
Duo of Johnny Silverhands coming up.
จอห์น นี่ซิลเวอร์แฮนด์2ที่พร้อมเสิร์ฟ
Right on, chica.
ได้เลยนางหนู หน้าเขาดูแก่กว่าเองอีกแจ็คกี้
Somebody did their homework.
Looks like the dog ate mine.
มันมีคนทำการบ้านมาดีนะ ไม่ได้รู้เรื่องนะ
Age-old tradition.
ประเพณีเก่า แก่นะเราจะตั้งชื่อเครื่องดื่มตามลูกค้าประจำของเรา
Drinks are named after our regulars.
Say I wanted a drink named after me.
สมมติว่าผมอยากได้เครื่องดื่มที่มีชื่อ ผม
What would I have to do?
ผมต้องทำยังไงบ้าง
Snuff it.
ตาย
Mind-blowingly spectacular fashion.
ตายแบบที่น่าจดจำสุดๆ ตอนกำลังลุยอยู่ยิ่งดี
Mid-op would be best.
Ah, what a beautiful tradition.
เป็นประเพณีที่ดีงามจริงๆ เฮ้ยผมอยากลองอันนี้
To this.
แดสิ่งนี้เตกิล่า
Chingada madre, fine.
ใส่เบียร์เพิ่มพริก
Have it your way.
เวนเน่ได้ตามใจ
Steep price to pay for a drink.
ถือเป็นค่าธรรมเนียมที่แพงมากสำหรับการเพิ่มเมนู
Hey,
แต่ยังไงทุก คนก็ต้องตายใช่
everyone's got to go sometime, right?
ไหมล่ะ
Why not in style?
ตายแบบมีสไตล์ตายแบบมีสไตล์หน่อยจะเป็นอย่างไร
Oh, and by the way, name's Jackie Wells.
ฉันชื่อแจ็คกี้ เวลเลส
You want to write down my recipe?
จดสูตรเครื่องดื่มฉันไว้ไหม
Sure.
ได้สิ
Shot of vodka on the rocks, lime juice, ginger beer.
วอดก้าใส่น้ำแข็ง มะนาว ginger beer
Oh, and most importantly,
ที่สำคัญที่สุด
a splash of love.
ใส่ความรักด้วย
Ha ha! I'll remember that.
ฮะ
Heard you were Dex's latest finds.
ไอหมอนี่ โอ้
Just biz, no big deal.
เป็นงานธรรมดาไม่ได้ใหญ่อะไรมากหรอก
Mr.
Dex a regular?
Deshawn see you now.
โอ้กูคุยกับใครแบบนี้
You come here a lot?
Had a sort of long hiatus, matter of fact.
จริงๆเขาน่าหยุดพักนานอยู่นะ
Didn't show his face for nearly 2 years.
ไม่ได้เห็น หน้าเขามาเกือบ 2 ปี
The Tomcat's got to walk his own path, right?
ลูกผู้ชายต้องสร้างเส้นทางเดินของตัวเองใช่ไหมล่ะ
Yeah, well, wherever he walked, he knocked a few pounds off.
ใช่ ไม่ว่าเขาจะไป ที่ไหน
Guess they weren't delivering that pizza I mentioned before.
ไปกันเถอะแจ็คกี้
This way.
This way ครับ
Think you could take me?
เอ้ยมีของด้วย
Drop me?
ผมเก็บหมด
Sure. In here.
Este pinche tipo.
เก็บหมดเลยทุกอย่าง ทุกสิ่งและทุกอย่างเป็นของผม
That's right, Excelsior.
สวัสดีครับ เอ้ย
Cold hard eddies, as per usual.
ชุดสูทมิลิเทค
Gotta bounce.
เก็บดิ เก็บหมด ผมไม่รู้ว่าผมเก็บ หมด
Well, if it ain't Mr. V.
สวัสดีครับเด็กเตอร์ ดิชอน
Whole family in one place. Ha!
ในที่สุดก็มาอยู่กันพร้อมน่ะ
Finally!
First time in real space.
ครั้งแรกที่เห็นหน้าจริงๆ
And the flathead?
แฟตเฮด ล่ะ
Let's see this bad boy.
ไหนลองดูหน่อยสิ วางแฟตเฮดลง น้องน่ารัก
All right, then.
เอาละ
Set your butts down comfy.
นั่งเลย
Thanks for your help back at the scav hunt.
ขอบคุณกัน ขอบใจ ที่
Few Reapers less in the city.
ช่วยผมเรื่อง Scav บนถนนนะ
Good thing.
<laughs> City Hall should be fucking thanking us.
เมืองนี้ควรจะขอบคุณพวกเราขอบคุณลิ้นผมเป็นอะไรเนี่ย
Sweet booth. Is soundproof?
ห้องสวยเก็บเสียงไหม
Jackie.
Now, now, Mr.
เอา น่า
Wells is right. We're going to be going over some sensitive material.
เวลเลสถาม ถูกแล้ว เพราะพวกเรากำลังพูดถึงเรื่องที่ค่อนข้างละเอียด อ่อน
But if it's all right with y'all,
แต่ทุกคนโอเคแล้ว
I'd like to start with a question for Mr.
ฉันเริ่มต้นด้วยคำถามสำหรับคุณวี
V. Evelyn Parker,
กับเอเวอร์ลินพาร์เกอร์เป็นไงบ้าง
how'd you fare?
Well as I could have, I guess.
ไปได้ดีเท่าที่จะได้แหละ
Walked around Konpeki Plaza inside from that raw BD she scrolled.
ได้เดินทั่วคอนเบกิ พลาซ่าจากข้าง ในผ่านเบนแดนซ์ที่หล่อนถ่ายไว้
Mm-hmm. Bug already filled me in.
บักบอกฉันแล้ว
So you know the target.
งั้นนายก็รู้จักเป้าหมายแล้วโยริโนบุอาราสกะ
Yorinobu Arasaka, the Emperor's son and heir apparent.
บุตรชายของจักรพรรดิและผู้สืบทอดต่อไป
Mm-hmm. Man with the millionaire name and no talent to back it up.
ชายผู้ซึ่งมีเงินเป็นล้านแต่ไร้ความ สามารถ
Evelyn Parker's special friend?
เพื่อนคนพิเศษของเอ เวอลินพาร์เกอร์
So she just want to see what's good, or was there something else?
แปลว่าหล่อนแค่อยากรู้เฉยๆหรือว่ามีอะไรอย่างอื่นอีกอะ
Think she just wanted to see what I was about.
ผมว่าเธอแค่อยากเห็นว่าผมเป็นยังไง
Wanted to see what you was about, huh?
อยากเห็นว่า นายเป็นยังไงอะเหรอ
How about we go over the plan?
เอาเป็นว่า คุยกันเรื่องแผนเลยดีไหมนายมีอะไรให้เราบ้างเด็ก
What you got for us, Dex?
This.
นี่ไงล่ะ อะไรวะ
Well,
อ๋อ
here goes nothing.
ไหนมาดูสิ
Me and Dex have already covered the fine deets.
ฉันกับเด็กเตรียมทุกอย่างไว้ให้แล้วเรื่อง ปฏิบัติการ
Ops-wise, should be a stroll on the beach.
น่าจะง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปาก
Elaborate. I want to hear it.
ขอรายละเอียดหน่อยอยากฟัง
A Delamain will drop your asses at the front door of Konpeki Plaza.
รถของเดลเมนจะไปส่งพวกนายถึง หน้าทางเข้าคอนเปกิพลาซ่า
You'll stroll right in thanks to your false identities.
พวกนายจะ เข้าไปข้างในโดยใช้ตัวตนปลอม
Then, with Bug's help,
คอนเวลวิกตอริโน
you'll breach the hotel subnet.
และบัคจะช่วยพวกนายเจาะเข้า subnet ของโรงแรม
Mine and the Flathead's help.
ฉันกับแฟตเฮดจะ ช่วย
Last but not least, you slip into Yorinobu's penthouse and clep the relic.
แล้วสุดท้าย พวกนายเข้าไปในเพนท์เฮาส์ของโยริโนบุขโมย relic มา
Goes without saying, we do this on the hush.
รีบไป รีบกลับเงียบๆถ้าไม่มีใครตายเลยก็จะดี
Ideally, no bodies.
มาก
Not a one.
You'll have T-Bug on comms for the duration.
จีบัคที่อยู่ในสายตลอดงานนี้
Time for your burning questions.
ถึงเวลานะพวกนายถามแล้ว เรื่องรถเราน่าใช้ทั้งขาไปขากลับอยู่แล้วโอเคเรารู้ ตัวตนบอกแล้วเมื่อกี้เพนท์ เฮาส์เอาเพนท์เฮาส์
How do we get in the penthouse?
เราจะเข้าไปในเพนท์เฮาส์ได้ยังไงนะ
Yorinobu's got barely any muscle.
โยริโน บุไม่มีบริการเลยส่วนที่ยากที่สุดคือระบบความ
Hardest part'll be penthouse security.
ปลอดภัยของเพนท์เฮาส์
If we want to disable, we'll need to neutralize Konpeki's dweller,
ถ้าเราอยากปิดมันเราต้องเข้าไปจัดการคนใน ระบบคอนเปกิเป็น netrunner ที่คอยเฝ้าระวัง
elite runner monitoring the hotel subnet 24/7.
subnet ของโรงแรมตลอด 24 ชั่วโมง
Only catch is there's no way to get in the dweller's den from the outside.
ปัญหา เดียวคือเราไม่ สามารถเจาะเข้าถึงรัง
Now, hold on.
ของพวกมันจาก ภายนอก ได้ เดี๋ยวนะ
How you want us to get inside a room you can't get into?
แล้วทำไงเราเข้าไปใน
Trust me when I say whatever hit you think of,
ห้องนั้นไม่ได้ เชื่อฉันเถอะพวกนายคิด อุปสรรคนายคิดอุปสรรคอะไรมาที่บักจัดการ
T-Bug solved it already.
ได้หมด
This is where the Flathead comes in.
เนี่ยแหละคือ หน้าที่ของแฟตเฮด
You'll have to get him in the ventilation shaft, guide him to the dweller, and force the dweller to
พวกนายต้องเอามัน เข้าไปผ่านช่องบำรุง พามันไปหาคนดูแลแล้วก็ ทำให้นั่นมัน
take a break. Flathead'll stay there, jacked into the dweller.
นั่นแหละ
But thanks to that, I'll be able to roll out your red carpet into the penthouse.
แฟตเฮด อยู่ที่นั่นเชื่อมต่อคน ดูแลไว้ และฉันก็สามารถปูพรมแดงพวกนายเข้าไปในเพนท์เฮาส์ได้สะดวก
Anything else?
มีอะไรอีกไหม ไม่มีครับ
Okay, feel brought up to speed.
Perfect.
เยี่ยมมาก
I got a question.
จะมี คำถามเมื่อไหร่เรา
When do we get to the real reason we're all here?
จะรู้เหตุผลจริงๆที่เรามาที่นี่สักที
Cut for fresh talent's always the same and non-negotiable.
ส่วนแบ่งสำหรับมือใหม่เท่าเดิม และไม่มีการต่อรอง
30%.
30%
Bro, 30?
30% เนี่ยนะ ครับผมซ่อมไฟล์ได้เรียบร้อยแล้ว ก็บทสนทนาในนั้นก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องแผนของการที่เราจะไปขโมยชิป ในตึกอาราสกะอันนั้นนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราได้ชุด Militech มาเพื่อที่จะใส่ปลอมตัวไป โอเค แล้วก็เราต้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้าตรงไหนวะ ไม่ใช่ หรือเราเปลี่ยนได้เลย เครื่องแต่งกาย โอเค เราเปลี่ยนได้เลยเนาะ กูด นั่นแหละฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปที่รถเดลาเมน
Get you anything?
เป็น เหมือนแท็กซี่ <laughs> แท็กซี่แห่งโลกอนาคต แล้วเมื่อไหร่ผมจะวิ่งได้วะเนี่ย วิ่งได้ยัง ยังไม่ได้อีกเหรอ เอ้ยวิ่งได้แล้ว ไปเว้ยแจ็คกี้
So, you ready?
I'm ready. Get in the car, bro. แจ็คกี้ แจ็คกี้อ๋อโอเค ตกใจ หนูใจไปคน เดียว
Welcome on board this Delamain service.
ยินดีต้อนรับสู่บริการของเดลเมนครับ
With Delamain, you leave your problems at the door.
คุณสามารถทิ้ง ปัญหาต่างๆไว้นอกรถ ได้เมื่อคุณใช้บริการ
Son of a bitch. Better fucking believe I will.
ขอให้มันเป็นแบบ นั้นเถอะ
I see no reason why you should be using expletives.
ผมไม่เห็นเหตุผลที่ต้องใช้คำหยาบเลยนะครับ
Oh, yeah? What about that time I wanted to hire you for my cousin's bachelor party, huh?
ล่ะ แล้วตอนที่ฉันจ้างไป ปาร์ตี้สละโสดของญาติฉันล่ะฮะ ขออภัยด้วย ครับ
Unfortunately, we do not take on such contracts.
เราไม่ได้รับงานจ้างแบบนั้น
3 months I'd been saving up scratch.
ฉัน อุตส่าห์เก็บตังค์อยู่ตั้ง 3 เดือน เอ้ยแล้วเปลี่ยนเสื้อไวจัง
Eh, water under the bridge. Hit it, Del.
เรื่องมันผ่านกันไปแล้วก็แล้วไปไปเลยเดี๋ยว
Before we begin our journey, I must verify the identities of all customers.
ก่อนที่จะเริ่มการเดินทางผมจำเป็นต้อง ยืนยันตัวตนลูกค้าทุกท่านก่อน
Please proceed to connect your personal links.
โปรดเชื่อมต่อข้อมูลส่วนตัว ปรื๊ด
Thank you. Excelsior package activated.
อะไรวะโหมดต่อสู้ปิดการใช้งาน autopilot เปิดใช้งาน โอเค
Excelsior? <laughs> Oh, this just keeps getting better.
เพิ่มไปกิจพลาซ่าอาราสกะ ชั้นสูงเหรอ
What's got you so antsy?
ทำไมตื่นเต้นจัง
Hang on. Watch this.
รอก่อนดูนี่นะ
Delamain, initiate combat mode.
เดลแมน
My apologies, but you do not appear to be in any sort of imminent danger.
เริ่มโหมดต่อสู้ต้องขออภัย ด้วยครับ ดูเหมือนว่า ลูกค้าไม่ได้อยู่ในภาวะ ที่ไม่ปลอดภัย
Huh. Oh, well.
<laughs> จะเปิดโหมดต่อสู้รถทำไม
Trust me,
วะ
you'll mow down an army of Saka ninjas if it comes down to it.
เชื่อสิหมอ นี่มันสามารถ จัดการกองทัพนินจาของพวกซากะทั้งกองทัพได้ไม่ถึงเวลา
Dex ain't skimping, is he?
เด็กจ่ายเต็มที่เลยเนี่ย
He's taking 70% of the pot,
เขาเอาส่วนแบ่งนั่ง 70%
or have you forgotten already?
นายลืมไปแล้วเหรอ อ๋อใช่เรื่องส่วนแบ่งด้วยใช่ใช่ใช่เราได้ส่วนแบ่งจาก
Excelsior.
จ็อบนี้ 30% ฮะ
This is how you want to cruise into the major leagues.
ซึ่งไม่รู้ว่ากี่บาท นี่แหละวิธีเดินสู่เมเจอร์ลีกของเรา ไม่เอาเราเฮียแต่ละคำพูด ใช่มันสำคัญ เพราะว่าแจ็คจะเป็นตำนาน เราก็จะเป็นตำนาน
Madres, V.
ตายสิ วี
This is the most important day of my fucking life.
นี่เป็นวัน ที่สำคัญที่สุดในชีวิตฉันเลย ห้องอะไรดีวะเนี่ย เอาข้างนอกแล้วกันเนาะ
Hey,
จีบักโทร มา
how's things?
เป็นไงบ้าง
Smooth as fucking sandpaper.
เรียบเนียนเหมือน กระดาษทรายกระดาษทรายมันไม่เรียบเพื่อน
We'll be pulling up to the hotel soon.
เราจะถึง โรงแรมแล้ว
Listen, set up a direct encrypted line to guide you through Konpeki.
ฟังนะ ฉัน กำลังต่อสายเข้ารหัสให้พวกนายไปที่คอนเปกิ
V, ring Jackie now, see if we're in sync.
วีลอง โทรหาแจ็คกี้ที จะได้รู้ว่าเชื่อมต่อกันแล้วหรือยัง
Can't be too careful.
โทรหาแจ็คกี้
And?
แล้วได้ยินแต่เสียงซ่าเพื่อนหน่อย
Got static.
สิบัก
Say something, Bug.
The greatest crimes issue from a desire for excess and not from necessity.
อาชญากรรมที่ยิ่งใหญ่เริ่มมาจากความโลภ ไม่ใช่ความจำเป็น
Say what now?
พูดว่าอะไรนะ
Aristotle. Guess you read me then.
อริสโตเติล กล่าว แต่ว่าคงได้ยินไปแล้วใช่ไหม
Yeah, I read you.
ใช่ ได้ยิน
Not so much your Greek friend,
ไม่ใช่แฟนปรัชญา กรีกนะ
though it was kind of exciting.
ถึงมันจะน่าตื่นเต้นก็ เถอะ
Could give it some thought.
ลองศึกษาดูสักหน่อยพยายามทำความ
Try to understand.
เข้าใจ ไหมห
How about you, V?
รือนายอะวี
We are nearing our destination.
I want more Aristotle.
ฉันอยากฟังอริสโตเติล อีก
Fuck off, both.
<laughs> Yeah.
Okay, tech checks out, looks like.
โอเคการเชื่อมต่อสมบูรณ์
Será mejor que sí.
ยิ่งกว่าดีซะอีก
Stay in touch.
รอรับสายได้เลย ครับ เพลงมันไม่ลิขสิทธิ์ใช่ไหม แต่ผมเปิดไอ้นี่ไปแล้วนะ โหมดไอ้ไม่ใช่โหมดไอ้ setting ที่มัน ถ้ามีเพลงลิขสิทธิ์อะ ก็รอดู ถ้าไปแล้วเหลืองๆแดงๆก็นั่นแหละฮะ
Thank you for choosing the Delamain service, and best of luck.
ขอบคุณที่ใช้บริการเดลแมน ขอให้โชคดีครับ
I shall await here for your return.
เดี๋ยวผม จะรอพวกคุณอยู่ที่นี่
Shit's finally happening.
ในที่สุด ทุกอย่างจะเริ่มแล้ว
Almost forgot, no iron, huh?
เกือบลืมไป เลย ห้ามพกปืนใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเราค่อยไปหาข้างในแจ็ค กี้
All right, Harry.
เอาละแฮร์รี่
Let's go.
ไปกันเถอะ เราได้ปลอมตัวเป็นแฮร์รี่
Hold on. Let me grab the flathead.
เดี๋ยวนะ ฉันขอเอาแฟตเฮดก่อน Let's go bro
You'll never guess who I was driving today.
รู้ใช่ไหม ว่าฉันขับรถให้ใคร
We're out front, Bug.
เราอยู่ข้างหน้าแล้วบัก
Remember,
Welcome to Konpeki
จำไว้นะ
reservations in your name,
Plaza.
เราจอง
Ramon. You're there to meet Hajime Taki, military tech department rep.
ในชื่อนาย รามอน พวกนายไปที่นั่นเพื่อ พบฮาจิเมะทากิตัวแทนของแผนกพัฒนา
Papers are for the flathead.
No sweat.
ยุทโธปกรณ์นะ สบายสบาย
Welcome to Konpeki Plaza.
เข้าช่องนี้ก็ได้มั้ง ยินดีต้อนรับสู่คอน
Please come through single file.
เปกิพลาซ่ากรุณาเข้าแถวเรียงหนึ่ง ด้วยครับ
You got it, home. <clears throat> Sir?
<laughs> แจ็คกี้นายใส่สูทอยู่นะ
<clears throat> Hold on. Got something.
เดี๋ยวก่อนเจอบางอย่าง
Care to explain why you're bringing military equipment onto the premises into Konpeki Plaza?
คุณผู้ชายครับ คุณสามารถ อธิบายได้ไหมว่าทำไมถึงพกหุ่น รบเข้าสู่คอน เปกิพลาซ่า เราเป็นพ่อค้าอาวุธ
We're arms dealers. Excuse me?
อะไรนะครับ
Ah, you are here to see Taki-san,
คุณมาพบกับคุณทา กิใช่ไหมครับ
am I right? Please accept my apologies for the confusion.
ได้โปรดให้อภัยที่ทำให้สับสนด้วยครับ แล้วผมอะ
This should only take a moment, sir.
ผมเข้าได้ยังใช้เวลาไม่นานหรอกคุณผู้ชาย เอายัง
Go ahead.
ขอบคุณครับ
ようこそ。
สวัสดี ยินดีต้อนรับสู่คอนเปกิพลาซ่าค่ะ
Greetings and welcome to Konpeki Plaza.
We'd like to check in.
เราต้องการเช็คอินนะครับ
Of course. Just a moment, please.
ได้ค่ะสักครู่นะคะ
The name on the reservation is?
ชื่อที่จองคือ
Victorino.
ไม่
Double room, two adults, one night, correct?
แต่
That's the one.
เราใช้ชื่อนั้นเหรอวะแจ็คกี้
Perfect. I'll go ahead and notify Taki-san of your arrival.
ฉันจะไปแจ้งคุณทา กิว่าคุณมาถึงแล้วนะคะ
Shit, no good. Not part of the plan.
เวียนไม่ ดีแน่แผนนี้แผนไม่ใช่แบบนี้คุยกับเธอวี
Talk her up, V. Stall.
Have I asked you to do that?
ผมขอให้คุณทำแบบนั้น เหรอครับ
No, I just thought that since.
ไม่ค่ะฉันแค่คิดว่า
Who asked you to think?
แล้วใคร ขอให้คุณคิดอะไร
Excuse me?
นะ
I know damn well it wasn't me.
ผมไม่ได้บอกให้คุณคิดแล้วใครบอก
Who was it? A word of advice, if I may.
กดดันอีก ทีนี้ ผมขอแนะนำนะทำ ตามที่สั่งเท่านั้น
Do only what you're told to do. Now, what was that room number?
แล้วหมายเลขห้องนี่หมายเลข อะไร
You'll be in the Lapis Lazuli suite on level 42.
ห้องของ คุณอยู่ในสวีทลาพิลาซูลี่
Oh,
ที่
one more little formality.
4อะไรวะ
Please validate
เรื่องความปลอดภัยโปรดยืนยันชิป
your SID chip.
SID ของคุณด้วยค่ะ
Honor's all yours, Harry.
ให้นายจัดการเลยแฮร์รี่
Everything seems to be in order.
ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วขอให้พักผ่อน อย่างมีความสุขค่ะ
We wish you a pleasant stay.
ขอบคุณครับ
Thank you.
Better get going.
ไปดิ นี่ไงเพราะเราทำงานในบริษัท เราโอ๊ย
Didn't come on too strong?
ไม่ใช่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  แป๊บนึงแป๊บนึง เมื่อกี้ไม่ อะไรหรอไม่
Trust me, places like this, you're either strong or you're nobody.
โอ้ย ผมเป็นอะไรจะเอาอาวุธออกมาอย่างเดียวเลย <laughs>
What do you think, Harry?
นายคิดไงบ้างอะแฮร์รี่
Quaint,
เก๋
cozy.
สะดวกสบาย
Not like the hotel we had in Zurich for that convention.
ไม่เหมือนโรงแรมที่เราไปตอนประชุมที่ซูริกเลย
Don't need that, Jack.
มันไม่พูดแบบนั้นหรอกแจ็คพอแล้ว
Enough.
What? I'm taking this seriously.
อะไรอ่ะฉันจริงจังกับบทอยู่นะ
I did not seduce her.
โอเคโอเคจริงจังกับบทก็ดี
I kidnapped her. <laughs> Right after the Bueno Six show.
นี่มันก็ เป็นโรงแรมที่เงียบดีนะ
Well, on to the romantic.
ขนาดเสียงเพลงยังเบาๆ อยู่ในบาร์
I don't know, man. That got pretty rough. The top of the line doll.
เฮ้ย
Bar don't look too shabby.
ฟ้าเจ๋งเป็นบ้า ไม่รู้เก็บของมา แล้ว
Welcome to Konpeki Plaza.
ทีนี้ต้อนรับสู่คอนเปกิพลาซ่าค่ะวันธรรมดาไม่รับ
We don't do reservations weekdays, so feel free to grab any available table.
จองโต๊ะ ไม่ต้องจองโต๊ะคุณสามารถเลือกโต๊ะนั่งที่ว่างได้เลย
Or a couple of stools at the bar if you prefer.
แล้วคุณจะชอบเก้าอี้หน้าบาร์
Could bring Misty here one day when we
มากกว่าล่ะ คะ ไว้จะพามิตตี้มาที่ดีกว่าตอน
close this deal.
ที่เรา จบดีลนี้แล้ว
You will, I'm sure.
ฉันเชื่อว่านายได้พามา แน่แต่ตอนนี้
Now let's go check out our digs.
เราควรไปดูห้องเราก่อน แน่เปิดเรียบร้อยเนี่ยแจ็คกี้เข้าก่อนด้วย เข้ามาเลยเพื่อน น้องไปชั้นไหนนะ
We nailed the part or what?
ชั้น 4
<laughs> How do I look?
42
Like somebody put clothes on a dog.
เหมือนมีใครเอา เสื้อผ้ามาให้หมาใส่
Oh, yeah, 'cause you look so much better.
เพราะนายดู ดีกว่าเยอะงั้นสินะ
I just feel weird.
ฉันแค่รู้สึกแปลกๆกลับมาใส่สูทเหรอ
Suit it up again.
ใช่
Right. And you can kick the rat out of the corp,
เอาหนู สกปรกออกจากบริษัทได้แต่เอา บริษัทออกจากหนู
but you'll never kick the corp out of the rat.
สกปรกไม่ได้หรอก อุ๊ย ขอโทษครับ
Ты можешь нормально сказать, врал он или нет?
А ты сам?
โอ้ย <laughs> ขอโทษครับ
Я думаю, что не врал. По крайней мере, насчет Кантау.
Зая, ты же помнишь, как мы тестировали эту технику на наших?
Well, here we are.
เอาละมาถึงแล้วลาพิสลาซูลี
La Piste.
We're in our room.
เราอยู่ในห้องของเราแล้ว
Pretty snazzy. Bet we ain't staying the night.
ห้องสวยดีแต่น่าเสียดายแล้วไม่ได้พักทั้งคืน
Nice choice, Bug.
เลือกให้ดีนะ ปัก
Didn't pick it for snaz.
ฉันไม่เลือกห้องนี้เพราะสวย
Offers quickest access to the dweller and servers.
ห้องนี้ใกล้คนดูแลเซิร์ฟเวอร์ที่สุดต่างหาก เลย
Sí, sí, me acuerdo.
ใช่ใช่ฉันจำ ได้
Now you fire up the flathead and find the shaft entrance.
เอาละใช้ Flathead หาแล้วก็หาช่องทางให้
Sounds simple enough.
Flathead
Simplicity sometimes toughest to master.
Aurelius? Aristotle? Who's it this time?
Yours truly. That one's mine.
รอบนี้ฉันกล่าว เอง
Where's the shaft?
ช่องนั่นอยู่ไหนนะเปิดเครื่องสแกนมองหารอบๆเอ้ยเหลืองๆนี่
Boot up your scanner. Look around.
ไง
Got a winner.
Good. Jackie, how's the flathead looking?
ดี แจ็คกี้ Flathead ดูเป็นไงบ้าง
All set.
เรียบร้อย โอ้น้องน้อย ไฮยะ ตามไปได้ไหม
Systems are operational. Charge it 100.
ระบบพร้อมทำงานชาร์จไฟเต็มร้อย
Mierda.
เห็นไหม
Little gonk stuck.
ไอ้โง่นั่นมันติดว่ะ
Just gonna stand there and look at it?
นายจะยืนมองเฉยๆอย่าง เงี้ยเหรอ
Gonna have to switch to manual control.
คนต้องเปลี่ยนไปควบคุมเองแล้วน่ะ
V, take the control shard from Jackie.
วี เอาชิปควบคุมมาจาก แจ็คกี้ฉันจะ
Gonna link your Kiroshis to surveillance so you can guide the bot.
ลิงก์คิโรชินาย เข้ากับกล้องนายจะได้ควบคุมหุ่นนั้นไปได้ ขอหน่อยเพื่อน
Here.
Here goes.
เอาละนะ
Patching you through to in-cam view.
กำลังส่ง มุมมองของกล้องให้อาจจะ
Might get a little disoriented, but don't freak.
มุมแปลกๆหน่อยแต่ไม่ต้องตกใจไป โอ้ ตกใจ ไหนวะ
Okay, got a clear view.
โอเค เห็นชัดเจนอ๋อเนี่ย Flathead เรา
You can't just go locking people out of their homes,
เอา
Get him to the next vent.
พาเข้าไปที่ช่องถัดไป
places of work.
Arasaka will cover the cost of any and all penalties assessed.
อันนี้ทำอะไรได้อะ thermal
This isn't about the money. It's election season.
เข้าไปใน ช่อง
How do you think this will make me look? People start saying I've lost control of Watson, district I'm from.
แผงโทราเลียม อ๋อ
That's all we can promise you.
We will try, and that is all I can promise you.
น้องเข้าไปยังอ๋อน้องถึงแล้วโอเคโอเคโอเค กุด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  ไม่มีใครเห็นเลยโคตรอย่างเนียน
Okay, Flathead's in.
โอเค Flathead เข้าไปแล้ว
Patching you into next cam now.
กำลังส่งกล้องต่อไปให้นาย อ้าว ใช่ห้องเดียวกันปะวะ
What makes you think it was for you?
เดี๋ยวนะ
They addressed it to the kind housekeeper who
ช่องออสเฮ้ย คุณป้า
Bug, got a hitch.
Note inside said,
What now?
"Sorry for the mess."
Housekeeping's in my way.
There was blood
แม่บ้านขวางทางผม
Got a
everywhere.
ต้องจัดการ
distractor.
เธอ
But at least he left a
Let's see what's on the subnet.
ฉันขอดูใน subnet ก่อน นะ
Am I the only one that just gets puke and you?
All right, on it.
Where's the damn justice in it?
สวนจำลองเหรอ ไม่ มันต้อง อันนี้ล่ะ
Got a smart room panel.
เจอแผงควบคุมห้องใช้ได้ไหม
Useful?
Who?
No, not in the least.
You know.
ไม่ค่อยมีประโยชน์
Filthy rich
งั้นอันเนี้ย
has that
Terrarium's got a temp and
อุณหภูมิ
In his eye?
air quality controller.
He's staying in the penthouse.
Cream, yeah. Sick the flathead on it.
Mean Yorinobu Arasaka.
Men like him are always
ลดอุณหภูมิ
Might wear expensive suits, but he's a biker at heart, always itching for a ride.
In the reconstruction of America.
I'd give him a ride.
เฮ้ย ไม่มีใครเห็นเลยอะโคตรเนียน
Wipe him?
Quality is most important when hiring a personal bodyguard.
out. Honey, stick to wiping that glass, huh? You're leaving streaks everywhere.
นี่ เธอตั้งใจเช็ดหน่อยสิ กระจกเป็นรอยหมดแล้วเนี่ย
Cat. Something's up with the tank.
แคทแทมันเป็น อะไรไม่รู้อ่ะ
Hey, Bug, it worked.
เฮ้ยบั๊กได้ผล ด้วย
Ain't seen nothing yet.
You got any idea how much those things cost?
ยังไม่หมดแค่ นี้หรอก ไอ้ทายเธ อรู้ไหมว่าของแบบนั้นมันราคาเท่าไหร่รีบไปต่อ
Keep moving. No time for pat-patting.
ครับผม มีแต่คอนโดเฮ้อแอนแน่แนบเนียนเข้าไปในช่องนี้เลย Let's go ขอกล้องต่อไปหน่อยครับ
Okay.
Dweller's just beyond the door. Flathead can jimmy the lock.
คนดูแลอยู่หลัง ประตูแฟลชเทสสะเดาะล็อกนั่นได้ลิ้นหมูพันอีกแล้วอันนั้นคืออะไรตะแกรงฉาบรปภคอนเปกิพลาซ่า
Looks like he's having trouble.
เหมือนแฟลชเทสจะมีปัญหา
Shit. Gotta be another way. Let me think. Got another cam other side of the door, but it's disabled.
อันนั้นน่ะ มีกล้องอยู่ฝั่งของประตูแต่มันปิดอยู่
Want me to enable?
มีของเปิดมันไหมล่ะ
Yeah, look around for a CCTV port.
มองรอบๆหาช่องเชื่อมต่อกับกล้องวงจรปิด อันนี้เหรอ อันนี้ อ๋อนั้นไม่ใช่ อันนั้นไม่เกี่ยว สลับกล้องโอเค
Okay, he's at it.
Now toggle over to the other cam.
Dweller's inside.
Just as planned.
Still weird the hotel's only got one runner.
แต่ก็ยัง รู้สึกแปลกๆที่โรงแรม แบบนี้มี netrunner อยู่ netrunner ดีคนเดียวดีกว่าพวกห่วยๆเป็น10นะ
Decent dwellers as good as a dozen rank and file.
What do we do now?
ทีเราเอาไงต่อจัดการ
Neutralize him.
หมอนั่นใช้
Use the flathead to jack into him.
Flathead เข้าไปหาหมอนั่น
I'll flash freeze him with a demon.
ฉันจะ
Old lingo, don't ask.
Dweller won't realize something's up?
flash freeze เข้ากับ demon
Gotta jack straight into his chair.
แล้วจะได้ไม่ รู้ตัวเลยเหรอ เสียบเข้ากับ เก้าอี้เขาเลยเขาไม่รู้ตัวหรอกว่าโดนอะไร
He won't know what hit him then. Could drive a tank through here and he wouldn't feel a breeze.
ต่อยขับรถถังเข้าไปตรงนี้ก็ไม่รู้ตัว หรอก
Dead to the world, that one.
ไม่รู้เรื่องอะไรบ้างเลยนะหมอ นี่
You'll have to get the flathead in there first, though.
งั้นต้องเอา Flathead เข้าไปในกล่องนี้ก่อนข้างในนี้ก่อนในกล่องอะไรของผมวะ
Shaft may link both rooms, looks like.
ช่องนี้เชื่อมกับทั้งสอง ห้องคิดว่านะลองเช็คกันดูดีกว่า
Let's figure it out.
Now toggle over to the other cam.
Might have found our way in.
Send the flathead over there, then toggle over to the second cam.
อ๋อมันก็คือทางเข้าของห้องนี้แหละเราแค่เปิดให้น้องเข้าไป แล้วน้องจะโผล่มาตรงนี้แล้วน้องก็ไป จุ๊บเหม่งไอหมอนี่ ไปยังอ่ะ
Now, flathead into the chair, V. Jack in.
ส่ง Flathead ไป ไปยังอ่ะ อันนี้ไง
Woo! Got him!
จัดการหมอนั่นเรียบร้อย
Love those demons.
ฉันรักดีมัน
Flathead stays, right?
Flathead ต้องอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
To keep an eye on the dweller, yeah.
ใช่เพื่อจับตาดูคนดูแล
Punching into Konpeki's main net.
กำลัง เจาะเข้าเน็ตหลักของคอนเปกิใน
You go ahead and log out.
logout ได้เลย เรียบร้อยแล้วแจ็คกี้
Así es como se hace. How you feeling?
รู้สึกไงบ้าง
Fine. A little dizzy, that's all.
ดี มึนๆนิดหน่อยแค่นั้นแหละ
Bug, how you doing on time?
บัคเธอจะทำทันเวลาไหม
You there, Bug?
เธออยู่ไหมบัค
Yeah, I'm here.
อยู่ฉันอยู่นี่
So, listen, ice is thicker than I thought.
เอาละฟัง นะไอ ซีมันแน่นหนากว่าที่คิด
Piercing it'll take a couple hours.
จะเจาะเข้าไปต้องใช้เวลาหลายชั่วโมง
Couple hours?
หลายชั่วโมง
Can't do it any faster.
เร็วกว่านี้ไม่ได้เหรอ
Want my brain to burst into flames?
อยากให้สมองฉันโดนช็อตเกี ยมเหรอ
Just sit down and enjoy your snazzy suite.
นั่งเฉยๆแล้ว enjoy ห้องสวีทไปก่อนนะ
Thanks. I will.
โอเค ได้เลย
V, you take it easy, okay?
วีใจเย็นนะโอเค
Rest up a bit.
ไม่ผมใจเย็นอยู่ มีแต่เพื่อนแจ็คอะที่ไม่เย็น ถ้าเราไม่นั่งแล้วเราไปนอนเลยได้ไหมต้องนั่งอีกโอเค นั่งก็ได้ What อ๋อไม่กี่ชั่วโมงต่อ มา
What do you think?
คิดว่าไง
Why'd you give it all up?
ทำไมต้องทิ้งทุกอย่าง
Who gave what up?
Yorinobu Arasaka.
โยริโนบุอาราสกะ
The good life, I mean.
ทิ้งชีวิตดีๆอะ
Old news, I know. Just
เรื่องเดิมๆ อะฉันรู้
got to thinking's all.
ก็แค่มานั่ง คิด
It's like,
ฆ่าเวลาเฉยๆ
think. You got everything, right?
เหมือนแบบ นายมีทุกอย่างใช่ไหม
Eddies, education.
เงินการศึกษา
Your pops can snap his fingers and
พ่อนายดีดนิ้วทีเดียว ครึ่งโลกกลายเป็น
turn half the fucking planet into a nuclear wasteland.
หลุมระเบิดนิวเคลียร์
But instead, you're like, nah, fuck it.
แต่นายแบบ ไม่เอาอะช่างแม่ง
And what do you go do?
นายจะทำไง
Start a fucking gang.
ตั้งแก๊ง
Steel Dragons or some shit.
Steel Dragon หรือป้าอะไร
You ghost from your fam, chip some real skin, and
นายเหนียวจากครอบครัวเก่าสวม real skin ใหม่
play gang leader for a few years.
เล่นเป็นหัวหน้าแก๊งอยู่ หลายปีเพื่ออะไรวะ
For what?
วาเลนติโนคือใครวะ
Went down the same road, didn't you?
นายก็เคยทำแบบนั้นไม่ใช่เหรอ
Hooked up the Valentinos, spewed some lead, then walked away.
เข้าร่วมกับวาเลนติโน ลั่นกระสุนนิดหน่อยแล้วก็ออกมา
Hey, that ain't the same thing.
เอ้ยมันไม่เหมือนกันเว้ย
Heywood's not some fucking palace in Japan.
เฮวูดไม่ใช่ปราสาทในญี่ปุ่นนะ
I didn't have no choices.
ฉันไม่มีทางเลือก
And I paid a price for it too, remember?
แต่ฉันก็ต้องชดใช้ด้วยนะจำได้ไหม
Three slugs to the chest.
3 นัดเข้าที่อก เหมือนจะมีนัด หนึ่งยังติดอยู่ใน
Feels like one still in my left lung.
ปอดซ้ายเลยเนี่ย
Don't be putting me on a level with that hijo de puta.
ดังนั้นอย่าเหมา รวมฉันกับไอสารเลวนั่น
<laughs> Fucking tourist.
ไอ้พวกนักท่องเที่ยว
Tourist or not, he just walked into the lobby.
นักท่อง เที่ยวหรือเปล่าไม่รู้แต่มันนั่นเดิน เข้าไปในล็อบบี้แล้วได้เวลาทำงาน
And we are back in biz. Penthouse security is neutralized.
ระบบรักษาความปลอดภัยก็อันนี้เรียบร้อยแล้ว
Perfecto.
แจ๋วเริ่มเลย
Let's start the show.
ไปกันครับ
Hey, Bug. Where,